แกงขี้เหล็กค่ะ เตาแก๊สถือว่าเป็นหัวใจสำคัญสำหรับเราเลย ทดลองใช้แล้วคือดีเลิศ สวัสดีค่ะทุกคน มาดูหลังบ้านการทำอาหาร เยินแล้วเยินอีกค่ะ เตาแก๊สใช้มา 5 ปีแล้วนะคะ ได้เวลาเปลี่ยนแล้วจ้า กับหม้อดำเดือนแล้วค่ะ กดสั่งไปเลยค่ะ กะจะใช้เตาแบบเดิมให้หน้าตาคล้ายๆเดิมนะคะทุกคน แต่พอสั่งมาแล้วสเปคไม่ได้จ้า ส่งคืนด่วนๆ วันนี้สั่งของออนไลน์ก็สะดวกนะคะ ถ้าสั่งมาแล้วไม่ตรงปกสามารถส่งคืน คืนเงินได้ทันทีเลยค่ะทุกคน สั่งตัวใหม่มาเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะคะ ตัวเครื่องเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะคะ คือถูกใจเลยค่ะตัวนี้ เก่าถามว่าคุ้มไหมสำหรับ 5 ปีถือว่าคุ้มนะคะ ปีอัปเดตเตาครั้งหนึ่งก็โอเคนะคะทุกคน สำหรับคนชอบทำอาหารนะคะ ก็ใส่ใจเรื่องเตาแก๊สนิดนึงค่ะ เตาแก๊สตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับตัวเองมากๆเลยค่ะ สแตนเลสเช็ดทำความสะอาดง่าย แถมหัวก็ได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ขาตั้งก็เป็นสแตนเลสด้วยค่ะ นี้มีฟังก์ชันตั้งเวลาปิดด้วยนะคะ แบบเรียบหรูดูแพง ดับไฟก็สม่ำเสมอดี ทดลองใช้แล้วคือถูกใจมากๆเลย คือดีเลิศ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขสำหรับคนที่ชอบทำอาหาร เตาแก๊สถือว่าเป็นหัวใจสำคัญสำหรับเราเลยล่ะค่ะ ลองไฟนะคะทุกคน อุ่นแกงขี้เหล็กค่ะ ที่เหลือจากเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ทอดปลาสลิดค่ะทุก